สวัสดีค่ะพบกับโสอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวโสจะมารีวิวเปรียบเทียบนะคะ กระเป๋าเป้นะคะ Palm Springs นะคะ2รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ PM แล้วก็ GM นะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหากระเป๋าเป้ รุ่นนี้อยู่นะคะ นี่นะคะเป็น2ไซส์เนาะแต่รุ่นนี้นะคะทั้งสองใบนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ก็คือตัวซิปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะมี ตัวหุ้มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคือรุ่นเก่าเนาะถ้ารุ่นใหม่แล้วเนี่ยเขาจะไม่มีตรงนี้นะคะ มันจะเปิดในลักษณะแบบนี้เพื่อให้เปิดซิปได้ง่ายขึ้น ทั้งสองใบนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ก็แตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ นี่ เนาะ ก็มาดูใบแรกก่อนนะคะ ใบนี้เป็นไซส์ PM นะคะ ความยาวนะคะ จุดนี้ถึงจุดนี้อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความกว้างด้านข้างนะคะ ประมาณ 4 นิ้วนะคะ ก็ด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนาะตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นซิปคู่นะคะ เปิดในลักษณะแบบนี้ ซึ่ง อันนี้เป็นแบบรุ่นเก่านะคะ รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำให้เราเปิดซิปง่ายขึ้นนะคะ คือรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่มีตรงนี้หุ้มนะคะ เขาจะเปิดในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะคะ จะเปิดลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ คือมันจะปิด ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะสำหรับรุ่นเก่านะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง ตัวสายปรับได้นะคะ ตรงนี้สามารถปรับสั้นยาวได้นะคะ ตัวสายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่รองบ่านะคะ เวลาเราสะพายไม่ปวดบ่านะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ทั้งกระเป๋าตรงนี้นะคะ เป็นแคนวาสนะคะ แล้วก็มีหนังนะคะ ตรงหูจับเป็นหนังนะคะ แล้วก็ ตรงด้านหลังนี้ก็เป็นหนังเช่นกันนะคะ นี่ ก็ใช้ง่ายนะคะ ไม่มีคาวไฮเลยก็คือเป็นหนังสีดำใช้ง่าย ๆนะคะใบนี้ ก็นี้เป็นไซส์PM นะคะไซส์ PM เนี่ยเป็นไซส์ที่นิยมนะคะ เพราะว่าเล็กๆน่ารักนะคะ สามารถใช้งานได้ทุกวันเลยสำหรับใบนี้นะคะ ส่วนอีกใบนะคะเป็นไซส์ MM นะคะ ซึ่ง MM นะคะ ความยาวของเขาก็จะเยอะกว่านะคะ ความยาวนะคะ จุดนี้ถึงจุดนี้อยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้างด้านข้างนะคะ เท่ากันคือประมาณ 4 นิ้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะดูแบบใหญ่เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง ก้นกระเป๋าลักษณะเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นแคนวาสนะคะ แล้วก็หูจับตรงนี้หูหิ้วตรงนี้เป็น หนังนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นหนัง ตัวนี้ก็จะปรับสายได้เช่นกันนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ คือต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือตัวฐานเนี่ยต่างกันความยาวตรงฐานด้านล่างนะคะ ต่างกันประมาณ 3 นิ้วนะคะ ความสูงต่างกัน 2 นิ้วนะคะ แต่ว่าความกว้างด้านข้างนะคะ เท่ากันนะคะ ประมาณ 4 นิ้วนะคะ นี่ ก็ไซส์ใหญ่นะคะ ก็เหมาะกับการเดินทางนะคะ ขึ้นเครื่องนะคะ ถือเป็น carry-on อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ไปนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าใช้งานได้ทุกวันนะคะ ใส่ของ ทุกวันเลยก็คือเป็นไซส์มินินะคะ น่ารักนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลย ส่วนไซส์ใหญ่เนี่ยน่าจะเหมาะกับการเดินทางมากกว่านะคะ ใส่เสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ ไซส์ใหญ่ นี่นะคะ นี่เปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะคะ นี่2ใบ แล้วก็โสมีอีกใบหนึ่งนะคะ ก็จะรีวิวให้ดูนิดนึงนะคะแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นวินเทจนะคะใบนี้เป็น Special Order นะคะ หายากมากนะคะรุ่นนี้เนาะก็เป็นวินเทจนะคะ แต่ว่าสภาพที่ได้มานี่แบบว่าสวยมากนะคะ นี่ให้ดูด้านหน้านะคะ ปกติแล้วเราจะเห็นเป็นลาย monogram นะคะ ลาย Damier สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะหายากมากนะคะ เพราะว่าเป็น Special Order อันนี้โสได้มาสักพักแล้วนะคะ ชอบมากเลยนะคะ โสจะเทียบกับตัวไซส์ MM นะคะ Palm Springs ให้ดูนะคะ ก็คือไซส์เขาจะเล็กกว่า ไซส์จะเล็กกว่าตัว Palm Spring นะคะใบนี้ นี่เทียบให้ดูนะคะ ถ้าเทียบกับไซส์ PM นะคะเขาก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ น่าจะเป็นแบบไซส์กลางใหญ่กว่านิดนึงนะคะ นี่เทียบให้ดู แบบว่าฐานด้านล่างเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะประมาณ 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้ความยาวประมาณ 8 นิ้วนะคะ ก็ ประมาณนี้ นี่ให้ดู เนาะ โสชอบใบนี้มากเลยนะคะพอใบนี้มันก็เป็นวินเทจแล้วก็เป็นหายากด้วย แล้วก็ลายเนี้ยหายากมากๆนะคะ นี่กว่าจะได้มาแบบหาแบบเป็นปีเลยนะคะ ก็ได้มาก็ชอบมากนะคะ แล้วก็ได้มาสภาพแบบเหมือนใหม่เลย สายแข็งแบบ canvas สวย คือวินเทจรุ่นเก่า canvas สวยมากนะคะ นี่ คือ canvas ไม่มี fade เลยนะคะ ปีนี้น่าจะประมาณ 20 ปีได้นะคะ รุ่นนี้คะผลิตปี 1999 นะคะ นี้ ใบนี้อายุของเขาประมาณ 20 กว่าปีนะคะใบนี้ แต่ว่าสภาพแบบดีมากนิโสได้มาแบบชอบมาก สายยังแข็งอยู่เลยนะคะ เนี่ยสายแข็งมากนะคะ ก้นกระเป๋าคือแบบสภาพแบบว่าเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เป็น Special Order นะคะ หายากมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นก็จะเป็นแหละลาย monogram นะคะ ซึ่งใบลาย monogram โสไม่ชอบเพราะว่า cowhide เพราะ cowhide มันใช้ยากนะคะ พอใช้นานๆแล้วดำไม่สวยแล้วก็ไม่อยากใช้นะคะ ก็คือถ้าแบบว่าใช้เป็นลาย Damier เป็นตารางแบบนี้นะคะ คือตัวสายของเขาเนี่ยมันเป็นสีแบบนี้ เป็นสีน้ำตาล เป็นหนังค้าแบบนี้ คือมันใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ไปนานๆ มันก็แบบไม่ดูเก่าเหมือนตัว cowhide นะคะ ก็เลยชอบแบบนี้มากๆนะคะ ก็ รีวิวให้ดูนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวโสจะลองท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวโสจะลองสะพายให้ดูแล้วกันทั้ง2ไซส์นะคะ ว่าสะพายออกมาแล้วแตกต่างกันใน2ไซส์นี้นะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา Palm Springs นะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะกับไซส์ไหนนะคะ วันนี้โสรีวิวเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเราแบบว่าอยากจะใช้ทุกวันนะคะ ก็คงจะต้องเป็นไซส์เล็กนะคะ เพราะไซส์เล็กนี้ก็ความจุดีมากๆเลย สามารถถือใส่เป็น everyday bag ได้นะคะ ส่วนใบนี้นะคะโสว่าเหมาะกับการขึ้นเครื่องนะคะ ถือเป็น carry on ใส่เสื้อผ้านิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะบางหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ อาจจะชอบไซส์นี้ใส่ใช้นี้ก็ได้นะคะ เหมาะกับผู้ชายไซส์ใหญ่เนาะหรือเราก็ใช้ได้นะคะ เราถือเป็น carry on นะคะ ถือเป็นขึ้นเครื่องใส่เสื้อผ้านิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับใบนี้เนาะ คือความจุดีมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไซส์ใหญ่สุด เขาจะมีไซส์เล็กสุดก็คือไซส์มินินะคะโสไม่มีนะคะโสมีแต่ไซส์ PM กับ MM ก็เปรียบเทียบ 2 ไซส์ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวโสจะลองสะพายให้ดูในท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย